สวัสดีครับ วันนี้ก็ พบกันอีกเช่นเคยกับทางช่อง Phong DIY Channel นะครับ นะฮะวันนี้ก็จะมานำเสนอเครื่อง Hurt Modify นะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับPower Yellow นะครับตัวนี้นะครับ พลังแห่งสีเหลืองนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันเสริมเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ ซ้อนความถี่นะครับ1กิโลเฮิรตซ์กับ 7.5 กิโลเฮิรตซ์นะครับ นะซึ่งเราสามารถเลือกได้นะแล้วก็จะมีฟังก์ชันสลับความถี่ด้วยนะครับ นะตัวนี้เนี่ยผมจะปล่อยความถี่ที่ค่อนข้างอ่อนนะครับ ก็คือจะไม่ปล่อยแรงจนถึงกับมีเสียงดังครางอยู่ในแบตนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ คลื่นความถี่แรงๆเนี่ยนะฮะมันไปเขย่าที่แผ่นตะกั่วนะครับ เพื่อให้ซัลเฟตหลุด แต่เราต้องอย่าลืมว่าที่แผ่นตะกั่วมันมีแผ่นธาตุเกาะอยู่ด้วยนะฮะมันจะไม่ได้หลุดแต่แผ่นตะกั่ว ผลึกซัลเฟตนะครับ เจ้าแผ่นธาตุที่ถูกอัดมาบนหน้าแผ่นตะกั่วก็จะหลุดออกไปด้วย นะฮะก็อาจจะทำให้แผ่นธาตุเสียหายได้นะครับ ดังนั้นผมก็เลยจะแทรกความซ้อนความถี่ที่ อ่อนๆหน่อยนะครับ นะฮะเราก็มาดูกันนะครับ นะฮะเริ่มผมคีบแบตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ เราก็เปิดเครื่องได้เลย ขอโทษที เสียบปลั๊ก ผมขอเสียบปลั๊กก่อนนะ เราเปิดเครื่องได้เลย นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ผมมีอยู่ 12.9 โวลต์นะครับ เมื่อกี้ test เครื่องไปนะครับ โวลต์ยังไม่ลงนะครับ 12.9 โวลต์นะครับ อันนี้เราก็ทำการเปิดสวิตช์สตาร์ทขึ้นมาได้เลยนะครับ ปรับเร่งแอมป์ขึ้นมานะแบตเตอรี่ตัวนี้ 45 แอมป์นะครับ ผมก็จะเดินกระแส ปกติเลย 4.5 แอมป์ นะฮะ 4 ถึง 4.5 แอมป์ก็เพียงพอนะครับ กับการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเป็นระบบ full wave นะครับ พวกนี้เนี่ยจะทำให้ปฏิกิริยาตอบสนองแบตเตอรี่เนี่ยมาเร็วนะครับ นะเริ่มจากการทำงานพื้นฐานปกตินะครับพันกระแทกนะครับ เปิดขึ้นมาตั้งไว้ที่เลข 6 นะครับ หรือว่า 12 นาฬิกา นะฮะระบบก็จะทำงานจ่ายกระแสเป็นช่วงๆนะครับ 2.5 วินาทีต่อ 1 ครั้งนะครับ เราก็สามารถที่จะเลี้ยงไม่ให้เข็มมันตกลงไปที่ศูนย์นะครับ ได้โดยใช้ ระบบเลี้ยงกระแสนะครับ หรือพันยกนะครับ นะฮะยกมันขึ้นนะเห็นไหมฮะมันลงไม่ลงไปที่ศูนย์แล้วนะครับ เราก็ยังสามารถใช้ฟังก์ชันอื่นร่วมได้ด้วยอย่างเช่น Dual Pulse นะครับ Dual Pulse เนี่ยจะเป็นตัวที่จ่ายความถี่ซ้อนเข้าไปที่ 10 เฮิรตซ์นะครับ เป็นความถี่ต่ำนะครับ จ่ายเข้าไปที่ 10 เฮิรตซ์ หากต้องการแทรกความถี่เข้าไปอีกเนี่ย เราโยกได้เลยครับ นะฮะ 1K โยกได้เลย นะครับ พอเราจ่ายสัญญาณอ่อนนะครับ เวลาที่เราจะเลือกใช้เนี่ย เราสามารถเลือกได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปลด ตัวนี้ลงมาที่ศูนย์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่กระชากแอมป์ นะครับ มันจะไม่กระชากแอมป์เป็น overcharge ขึ้นไป นะฮะ ถ้าจูนดีๆปุ๊บเนี่ยก็คือ ความถี่มันจะ ในย่านนั้นนะมันจะจ่ายแอมป์เท่ากับแอมป์ปกติที่เราตั้งไว้เลยนะครับ นะฮะเนี่ย อันเนี้ย 7.5K นะครับ ก็ใช้ได้ นะฮะหรือเราจะใช้ระบบสลับความถี่เราก็มา off ตัวนี้ก่อน ตรงกลางเป็น off นะครับ บน 1K ล่าง 7.5 นะครับ เราก็มาใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ สลับความถี่ยกขึ้นมา ปั๊บ นะฮะเครื่องก็จะทำงานสลับความถี่ให้เราเลย นะฮะระหว่าง 1K กับ 7.5K นะฮะ1กิโลเฮิรตซ์กับ 7.5 กิโลเฮิรตซ์นะครับ โดยที่เรายังสามารถใช้ระบบ pulse ตัวนี้อยู่นะครับ นะฮะหรือเราไม่ใช้ pulse กระแทกละ เรากระตุ้นไปเยอะแล้วเราจะไปเคี่ยวกด เราก็มาเปิดเป็น slow pulse ก็ได้นะครับ ถ้าเราคิดเห็นว่าแอมป์มันต่ำลงไปเรามาเร่งขึ้นมาก็ได้ แล้วก็ระบบที่ผมเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ Auto Pulse Loop นะครับ นะฮะมันจะเป็นการเปลี่ยนระบบ pulse ให้อัตโนมัตินะฮะทั้งหมด 5 ฟังก์ชัน pulse โดยที่เราไม่ต้องไปเลือกฟังก์ชันละ นะมันจะเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆ ระบบ pulse ประโยชน์ของระบบ pulse ก็คือจะช่วยลดความร้อนสะสมภายในของแบตเตอรี่นะครับ นะฮะทำให้ แบตเตอรี่ ไม่เกิดอุณหภูมิร้อนเร็วจนเกินไปนะครับ นะฮะอันนี้ฟังก์ชันพื้นฐานทั้งหมดนะครับ pulse กระแทก slow pulse นะฮะ dual pulse 10 เฮิรตซ์นะครับ auto pulse นะฮะ โหมดสลับความถี่โหมดเลือกความถี่เองนะครับ ถ้าเราเปิดโหมดสลับความถี่อยู่เราจะเลือกโหมดความถี่เองไม่ได้ เราต้องปิดก่อน นะฮะถึงจะมาเลือกเป็น 1K หรือ 7.5K ตรงนี้เป็นสวิตช์3จังหวะนะฮะ ตรงกลางจะเป็น ไม่จ่ายความถี่หรือว่าเป็นชาร์จปกติ นั่นเองนะครับ Start Stop ตัวนี้เวลาที่เราจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ เราก็ลดตัวนี้ลงนะฮะกด Stop แล้วก็ปลดปากคีบไปคีบแบตลูกอื่นได้เลย ถ้าคีบผิดขั้วจะมีเสียงร้องเตือนนะครับ นะฮะหรือการถ้าเราจะคีบแบตเตอรี่ใหม่เนี่ย เราคีบก่อนที่จะเปิดเครื่องก็ได้นะฮะคีบก่อนเปิดเครื่องระบบป้องกันการคีบขั้วผิดจะทำงานได้สมบูรณ์แบบที่สุดครับ นะฮะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันทั้งหมดของ เครื่อง Power Yellow ตัวนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานพื้นฐานทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับ คนทำเครื่องต่อๆไปนะครับ จะได้ทำเครื่องดีๆ ให้ใช้กันตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ